สวัสดีค่ะเพื่อนๆ Nat in Aus วันนี้แนทจะพาเที่ยวเมลเบิร์นนะคะ ตัวเมืองเมลเบิร์นใน 1 วันแบบไม่ต้องใช้เงินเลยแม้แต่บาทเดียวค่ะ หรือเหรียญเดียวนะคะ เอายกเว้นเรื่องกินนะคะ สำหรับเพื่อนๆที่อยากจะมาเที่ยวเมลเบิร์นนะคะ สายการบินจากกรุงเทพนะคะ ถ้าบินตรงก็จะมี Jetstar นะคะ Low Cost หรือการบินไทยนะคะส่วนแควนตัสนั่นต้องไปเปลี่ยนเครื่องที่ซิดนีย์นะคะ หรือสิงคโปร์แอร์ไลน์ก็เปลี่ยนเครื่องที่สิงคโปร์ก็เลือกเอาตามกำลังทรัพย์นะคะ มาถึงสนามบินเมลเบิร์นแล้วเดินทางเข้าตัวเมืองนะคะ ด้วย Skybus นะคะ จะเป็นรถบัสนะคะ ค่าโดยสารประมาณ 22 เหรียญนะคะ รถก็จะมาส่งที่สถานี Southern Cross นะคะ ปลายทาง Southern Cross เนี่ยจะเป็น hub ของรถไฟนะคะ มีทั้งรถไฟในเมืองนะคะ เมโทรสีฟ้านะคะ ซึ่งจะเชื่อมต่อนะคะ เขตอำเภอต่างๆของเมลเบิร์นหรือว่าเมืองต่างๆนะคะ ส่วนสีม่วงนี่จะเป็นรถไฟที่จะไปเมืองไกลๆออกไปนะคะ เราเรียกว่า V-Line ข้อดีของเมลเบิร์นก็คือไม่ว่าจะเดินทางใกล้ไกลแค่ไหนด้วยรถไฟนะคะ ค่าโดยสารเท่ากันค่ะ ก็คือตกแล้ววันหนึ่งประมาณ 10.6 เหรียญนะคะ ซึ่งนับว่าถูกมากนะคะ เพราะฉะนั้นเนี่ยเหมาะมากที่จะไปเที่ยวเมืองไกลๆ นอกจากรถไฟแล้วเนี่ยเมลเบิร์นก็ยังมีรถรางนะคะ เป็นเครือข่ายหลักจัดว่าเป็นเมืองที่ มีเครือข่ายรถรางนะคะสำหรับการขนส่งสาธารณะเนี่ยที่เป็น network ที่กว้างมาก เราใช้บัตรที่เรียกว่าบัตร myki นะคะ หาซื้อได้ตามสถานีรถไฟทุกสถานี แล้วก็ป้ายรถรางหลักๆในเมืองนะคะ ก็ซื้อได้จากตู้นี้เลยนะคะ จะชำระเงินสดหรือว่าใช้บัตรเครดิตก็ได้นะคะ เวลาเข้าสถานีก็แตะบัตรนะคะ ออกจากสถานีก็แตะออกอีกครั้งหนึ่งนะคะ อันนี้เป็น free tram zone นะคะ ถ้าเดินทางในตัวเมืองCBD ในเขต free tram zone นี่คือไม่ต้องแตะบัตรแล้วก็ ไม่เสียค่าโดยสาร แต่ว่าถ้าออกนอกเขตหรือเริ่มต้นจากนอกเขตต้องแตะนะคะ ไม่ถ้าเกิดดวงซวยขึ้นมาเจอในตรวจเนี่ยโดนปรับโดนจดชื่อนะคะ ที่เห็นเขียวๆอันนี้คือรถรางวินเทจนะคะเขาเรียกว่า City Circle Tram ซึ่งวันนี้เดี๋ยวแนทจะพาไปนั่ง City Circle Tram City Circle Tram เนี่ยวิ่งนอก Free Tram Zone นะคะ แต่ว่าไม่เสียตังค่ะขึ้นฟรี แต่ก่อนอื่นนะคะ เดี๋ยวเรามาแวะกินกาแฟฟรีกันก่อนนะคะ ที่ Woolworths Metro ถ้าช้อปปิ้งกับเขาครบ 30 เหรียญนะคะ จะได้กาแฟฟรี 1 แก้วถ้า นะซึ่งแนทก็ ชอบมากนะคะตามนโยบายอิ่มอิ่มจังตังอยู่ครบนะคะ ก่อนอื่นเราต้องมีโหลดแอป ซึ่งต้องมีเบอร์โทรศัพท์ของออสเตรเลียนะคะ ถึงจะโหลดแอปนี้ได้ แล้วก็มาบอกเจ้าหน้าที่เลือก สามารถเลือกแก้วใหญ่ได้เลยนะคะได้ทั้งกาแฟทั้งช็อกโกแลตร้อนนะคะ hot hot chocolate ก็ได้กาแฟมาหนึ่งแก้วเอาไว้จิบระหว่างเดินทาง ตอนนี้เราอยู่ที่สถานี Southern Cross นะคะ จาก Southern Cross เนี่ยโคก็พาเดินมาทาง Docklands นะคะ เพื่อจะไปขึ้นรถรางต้นสาย Docklands นี่เป็นท่าเรือเฟอร์รี่นะคะ ที่จะเดินทางไป ตามรอบๆอ่าวของเมลเบิร์นนะคะ แล้วก็ยังเป็นท่าจอดเรือสำหรับเรือลำเล็กๆ เราสามารถเช่าเรือขับได้ รอบๆ ปากแม่น้ำยาร่าเนี่ยค่ะ ก็ระหว่างทางก็มีร้านอาหารมีร้านไอติมนะคะ เหมาะที่จะมาเดินเล่นนะคะเราก็มาถึงเดินไปสักพักก็มาถึงต้นสายรถรางแล้ว มาขึ้นต้นสายจริง ๆ แล้วเนี่ยขึ้นจากป้ายไหนก็ได้ แต่ว่าแนทอยากมาขึ้นต้นสาย เพราะว่า จะได้นั่ง ริมหน้าต่างฝั่งซ้ายมือเพื่อจะถ่ายรูปนะคะ รถก็จะออกทุกๆ 15 นาทีนะคะ ขึ้นลงป้ายไหนก็ได้ แล้วก็ไม่ต้องอันนี้ไม่ต้องมีบัตร myki นะคะ ไม่เสียค่าโดยสาร
ตอนนี้นะคะก็มานั่ง City Circle Tram นะคะ วันนี้เราจะพาไป สำรวจเส้นทางรอบๆเมลเบิร์น City Circle Tram เนี่ยแล้วก็ขึ้นฟรีตลอดสายนะคะ แต่ในเมลเบิร์นเนี่ยจะมี free tram zone ที่ วิ่งในวงที่สั้นกว่านี้ แต่ถ้าขึ้นคัน วินเทจแบบนี้ก็คือถ้าขึ้นคันวินเทจแบบนี้ก็คือไม่ต้องเสียตังค์นะคะ โอเคก็จะ tram ก็จะวิ่งผ่านสถานที่สำคัญสำคัญ ในตัวเมืองเมลเบิร์นเดี๋ยววันนี้เรามาดูว่าจะผ่านตรงไหนกันบ้าง ก็เป็น สิ่งหนึ่งที่ น่าสนใจสำหรับ ผู้ที่จะมาเที่ยวเมลเบิร์นนะคะ
ทั้งหัวขบวนแล้วก็ท้ายขบวนก็จะมีห้อง control รถรางจะไม่มีการยูเทิร์นนะคะ ไม่มีการกลับรถนะคะ แค่คนขับเลือกว่าจะไปทางไหนก็ ย้ายไปห้อง control ฝั่งนั้นนะคะ ระหว่างทางก็จะมีผู้โดยสารขึ้นมาเป็นระยะระยะ เราจะสามารถขึ้นลงป้ายไหนก็ได้นะคะ ตามเส้นทางที่ City Circle Tram แล่นนะคะ ซึ่งในวันนี้ก็รู้สึกว่าจะมี เฉพาะเราสองคนนะคะที่เป็นคน local นอกนั้นเป็นนักท่องเที่ยวหมดเลยตอนนี้ City Circle Tram ก็แล่นมาถึงหน้า ตึก Parliament นะคะหรือว่าอาคารที่ทำการรัฐสภาของรัฐวิกตอเรียนะคะด้านในเนี่ยเขาจะมีไกด์ทัวร์นะคะเข้าฟรีนะคะในวันที่ไม่มีการประชุมน่าสนใจมากเคยเข้าไปดูหนหนึ่งตื่นตาตื่นใจ แล่นต่อมาอีกสักพักหนึ่งก็จะผ่าน อาคารเรียกว่าอะไรล่ะเขาเรียกว่า Treasurer Building นะคะซึ่งจะข้างในมีพิพิธภัณฑ์แล้วก็มี แบบจำลองของก้อนทองที่ใหญ่ที่สุดในโลกที่เคยพบเจอกันมานะคะซึ่งเรียกว่า Welcome Stranger นะ Treasurer ไม่มีไกด์ทัวร์นะคะเป็นแบบว่า self guide นะคะก็คือเดินเที่ยวเองก็น่าสนใจมากอันนี้ฟรีนะคะ ทั้ง Parliament Building อันนั้นก็ไกด์ทัวร์ฟรีนะคะอันนี้ก็ Treasurer Building นี่ก็เข้าฟรีเหมือนกันนะคะ ขวาวนกลับมาที่หน้า Flinders Street Station นะคะ อันนี้เป็นสัญลักษณ์ของเมืองเมลเบิร์นเลยนะคะ เป็นสถานีรถไฟที่เก่าแก่มากนะคะ สวยงาม เดี๋ยวเราจะลงที่ป้ายนี้ ป้ายรถรางนี้นะคะ แล้วก็ข้ามถนน เดินเที่ยวในเมืองกัน ตามตรอกเล็กตรอกน้อยเนี่ยของเมลเบิร์น ตัวเมืองเมลเบิร์นเนี่ยก็จะเต็มไปด้วยร้านอาหารเก๋ๆ แล้วก็เป็นสไตล์ ตั้งริมทางหรือว่าตามตรอกเนี่ยนะคะ ก็ได้บรรยากาศดีมากเลย ก็จะเป็นพวกแซนด์วิชพาสต้าง่ายๆนะคะ ส่วนมากเป็นอาหารอิตาเลียนนะที่จะมาสไตล์นี้ไม่ค่อย <laughs> ถ้าร้านอาหารพวกเอเชียจะต้องเป็นร้านจริงจังนะคะ แล้วก็เดินตามตรอกเล็กตรอกน้อยนะคะ ลัดเลาะไปเรื่อยๆนะคะ แค่ดูอาหารตานี่ก็อิ่มแล้วค่ะ เดินไปเรื่อยจนถึง The Block Arcade นะคะ เดี๋ยวเราจะเข้าไปเดินข้างในกัน ถ้าช่วงหน้าร้อนเนี่ยเหมาะมากเลยนะคะ เพราะว่าหลบร้อนนะคะ ช่วงหน้าหนาวก็หลบลมหนาว ถ้าช่วงฝนตกก็ใช้เป็นที่หลบฝนนะคะ เดินระหว่างตัดจากถนนหนึ่งไปอีกถนนหนึ่งนะคะ ข้างในเนี่ยแต่งอย่างฮารุฮาราสวยงามมาก ก็ให้บรรยากาศหรูหราหมาเห่านะคะ นักท่องเที่ยวก็มาถ่ายรูปกันเยอะนะ แนทก็เป็นส่วนหนึ่งเหมือนกันนะคะ ที่ไม่ได้ซื้ออะไรแต่ว่า เราแวะมาถ่ายรูปนะคะ เป็น arcade ที่ยาวมากนะคะ สร้างจากถนนหนึ่งทะลุมาอีกถนนหนึ่งเลยนะคะ เรามาโผล่ที่ Bourke Street นะคะ นี่ก็เป็นแหล่งช้อปปิ้งนะคะของทั้ง วัยรุ่นและวัยชรานะคะ มีห้างดังของออสเตรเลียนะคะ คือห้างไมเยอร์นะคะ ตอนนี้เป็นเทศกาลเขากำลังจัดหน้าร้านนะคะ ต้อนรับเทศกาลคริสต์มาสนะคะ เราไม่ซื้ออะไรก็ขอ เป็นทางผ่านนะคะ เพื่อ ไปยังอาคารต่อไปนะคะ ซึ่งก็คือ Emporium นะคะ Emporium กับ Myer นี่เจ้าของเดียวกัน เพราะนั้นเขาสร้าง ทางเชื่อมตึกข้างบนนะคะ ไม่อยากเดินข้างนอกร้อนๆหนาวๆก็เดินบนทางเชื่อมได้ Emporium นี่จะ หรูหราหมาเห่า สักเล็กสำหรับวัยรุ่นนะคะ The Arcade นั่นออกจะเป็นผู้สูงอายุ อันนี้จะเป็นแบบว่าทั้งแบรนด์เนมนะคะ เสื้อผ้าแบรนด์เนมนะคะ แล้วก็ข้าวของเครื่องใช้แบรนด์เนมนะคะ ทั้งหลายนะคะ มี Nespresso Shop อยู่นะคะ ซึ่งก็ มาแวะชิมกาแฟกันได้อุดหนุนสินค้าเขานิดหน่อยทางด้านขวามือนะคะ ออกจากตัว Emporium ก็จะข้ามถนนมาเจอ Melbourne Central อันนี้จะเป็นแหล่งรวมวัยรุ่นเลยนะคะ วัยรุ่นชอบมาที่นี่ เพราะว่ามีสถานี รถไฟใต้ดินนะคะ อยู่ข้างล่างนะคะ อยู่ชั้นล่าง เพราะนั้นก็ ออกจากรถไฟใต้ดินมาก็ขึ้นบันไดเลื่อนมาก็จะเจอ ก็เขาก็จะเปลี่ยน การตกแต่งข้างในไปเรื่อยนะคะเป็นมีทั้งโฆษณาแล้วก็อันนี้ค่ะเป็นนาฬิกาทุกเวลาเข็มนาฬิกาชี้ที่เลข 12เนี่ยนะคะก็จะมีตุ๊กตาออกมาเต้นระบำนะคะพอดีว่าเรามาถึงเนี่ยเลยช่วงไปแล้วตอนหลังเดินผ่านมาอีกทีก็เลยช่วงอีกก็เลยไม่มีรูปตุ๊กตาไม่มีภาพตุ๊กตาให้ดูนะคะแต่ว่าเป็นจุดนัดพบที่ วัยรุ่นแล้วก็ใครๆชอบนัดกันแบบเจอกันใต้นาฬิกานะอันนี้ก็นาฬิกานี่ก็เป็นแหล่งที่ เดทครั้งแรกนัดพบเดทครั้งแรกของแนทกับโคด้วยค่ะ โอเคเรามาถึงเดินมาอีกนิดนึง 2-3 บล็อกก็จะถึง Queen Victoria Market นะคะคนไทยคงรู้จักกันดีนะคะ อันนี้ด้านในอาคารส่วนเหลืองๆนี่จะเป็นตลาดสดนะคะขาย ผักผลไม้เนื้อสัตว์นะคะมีพวกขายพวก deli ไส้กรอกชีสอะไรพวกอย่างนี้ด้วยนะ โซนทางด้านถัดออกไปจากตัวอาคารด้านหลังตัวอาคารนี่ก็จะเป็นขายตั้งแต่ไม้จิ้มฟันยันเรือรบเลยนะคะ ไม้จิ้มฟันเนี่ยน่าจะหาซื้อได้แต่ว่าเรือรบไม่แน่ใจว่าจะมีหรือเปล่านะคะก็เหมาะแก่การเดินเที่ยวตลาดไม่ได้เปิดทุกวันนะคะ ก่อนไปก็เช็ควันเวลาในเว็บไซต์ก่อนนะคะว่าเขาเปิดวันไหนบ้างนะคะคุณโคก็มาหาซื้อกระเป๋าคาดเอว คลิปอันนี้ถ่ายตั้งแต่เมื่อสักน่าจะ2 เดือนที่แล้วนะ มาเดินเที่ยวกันนะคะ อันนี้ก็เป็นโซนขายพวกนะโซนที่ขายของเบ็ดเตล็ดทั้งหลายมีทั้งกระเป๋าเดินทางติดผม แนทชอบมากค่ะเป็นไส้กรอกคุณโคก็ทานอะไรของเขาก็ไม่รู้ <laughs> แนททานไส้กรอก Bratwurst นะคะเราจะสั่งแบบมีขนมปังก็ได้แต่ว่าแนทไม่เอานะคะขอเอาแค่ไส้กรอกอย่างเดียว เสร็จแล้วเรากลับมาต่อกันที่ State Library นะคะ อันนี้ก็เป็นอาคารด้านในเนี่ยตกแต่งสวยงามมากอยู่ตรงข้ามสถานีเมลเบิร์นเซ็นทรัลเองค่ะออกจากสถานีมาก็เจอนะ เดี๋ยวเราจะเข้าไปดูด้านในกันนะคะ อันนี้ก็เข้าฟรีนะคะทุกอย่างที่พาไปดูวันนี้คือฟรีหมดไม่เสียตังค์ยกเว้นค่าอาหาร โอเคผ่านจากทางเข้าที่มี staff นะคะแจกแผนที่นะคะอันนี้เป็นชั้น ตรงนี้เป็นชั้น2นะคะ ก็เข้าไปเดินชมได้ ใครอยากนั่งอ่านหนังสือก็ได้ มีลิฟต์นะคะ มีลิฟต์ทั้งสองฝั่ง ให้โคยืนจองคิวไว้ก่อน แล้วก็เดี๋ยวเราจะเพราะคนรอขึ้นลิฟต์เยอะมาก แนะนำว่าขึ้นไปชั้น 6 เลยนะคะ แล้วค่อยๆเดินไล่ลงมานะคะ ก็สวยงาม บางคนมาถ่ายรูปแต่งงานที่นี่ก็มีนะ ไปยืนอีกฝั่งหนึ่งแล้วก็ให้ช่างภาพถ่ายจากฝั่งนี้ไป มาต่อกันที่ Exhibition Building นะคะ อันนี้เดิมเป็นรัฐสภาเก่านะคะ แต่ว่าตอนหลังเนี่ยเขาย้ายไปที่ใหม่ ตัวนี้ก็เลยกลายเป็นสถานที่ จัดนิทรรศการ จัดพวกงานแฟร์แทนนะคะเราดูแต่ข้างนอกวันนี้ไม่มีงานแฟร์ก็เลยไม่เข้าไปนะคะคนชอบนิยมมาถ่ายรูปแต่งงานมากนะที่นี่ ด้านหลังของ Exhibition Building เนี่ยถ้าเดินต่อไปอีกเนี่ยจะเป็น Melbourne Museum นะคะ ฟรีสำหรับคนออสเตรเลีย แต่ว่านักท่องเที่ยวไม่ฟรีนะคะ เนื่องจากไม่ฟรีเราก็เลยไม่ได้พาไป แต่ก็ถ้ามีเวลาว่างนะคะ ก็ น่าไปเที่ยวชมนะ เคยเข้าไปหนหนึ่งรู้สึกดีมากเลยค่ะ ยิ่งใหญ่อลังการ โอเค ท้องร้องแล้ว มาหาอะไรกินกันดีกว่า ลูนร้านครัวซองร้านดังของเมลเบิร์นนะคะ ที่นี่เดี๋ยวแนทจะสั่งตัวขวามือนะคะอัลมอนด์ครัวซองมากี่ทีก็สั่งแต่ตัวนี้ ตอนนี้เขาแอบขึ้นราคาปีที่แล้ว 2 ปีที่แล้วทานเนี่ยแค่ 9 เหรียญ ตอนนี้ขึ้นเป็น 11.5 เหรียญ แต่ว่าโอเค อร่อยคุ้มที่ร้านไม่มีเก้าอี้ให้นั่งนะคะ มีแต่โต๊ะให้ยืนทานนะคะ จะได้รีบกินรีบไปนะคะ เดี๋ยวลองมาดูซิ ครัวซองที่เนี่ยต่างจากที่อื่นครับเขาบอกว่าเขาเนี่ยเป็น double bake คือเพราะฉะนั้น bake อบ2ครั้ง เพราะฉะนั้นเนี่ยด้านนอกผิวด้านนอกเขาจะกรอบมากนะคะ แล้วก็อัลมอนด์ครัวซองของที่อื่นก็จะวางแปะแปะแนวนอนอีนี่แปะแนวตั้งนะคะทำไม่เหมือนชาวบ้านแล้วก็อัลมอนด์เยอะมากค่ะชอบ โอเค ถัดจากลูนครัวซองนะคะ ตึกเหลืองๆนี่ Majesty Theatre นะคะ มี Musical Show ตอนนี้ที่กำลังโชว์อยู่คือ Beauty and the Beast เดินเข้ามาในซอยนี้จะเริ่มเข้าเขตไชน่าทาวน์แล้วค่ะ ใครหิวอาหารจีนนะคะ คิดถึง Korean barbecue นะคะ มาแถวนี้ได้เลยเมื่อก่อนย่านนี้จะเต็มไปด้วยร้านเป็ดย่างหมูแดงนะคะหมูกรอบ แต่ว่าหลังๆเนี่ยความนิยมในการกิน เป็ดย่างหมูแดงอาจจะลดลงนะคะ ร้านพวกนี้ก็ น้อยลงไปเรื่อยๆนะคะ ก็กลายเป็นอาหารเกาหลีเข้ามาแทนที่นะคะ อาหารไทยก็เจออยู่นะ ก็เหมาะที่จะมา หาอะไรกินเย็นๆ หมายถึงว่าตอนเย็นนะคะ ไม่ใช่ว่าอุณหภูมิที่เย็น ร้านอาหารจีนเก่าแก่ดั้งเดิมก็ยังคงดำเนินกิจการอยู่นะคะ เดินถัดมาอีกสักพักหนึ่งก็จะเจอ street art จริงๆแล้ว street art ในเมลเบิร์นเนี่ยมีทั่วไปนะคะหลายซอยมากก็จะมีศิลปินมา พ่นไว้ตามกำแพงนะคะบางคนพ่นไว้สวยๆก็โดนไอ้มือดีมาพ่นทับอันนี้ก็น่าโมโหมากแผนที่สำหรับเดินดู street art เนี่ยขอได้ที่ Visitor Center นะคะเขาจะมี map หรือว่าในดูในอินเทอร์เน็ตก็ได้ค่ะ search ในอินเทอร์เน็ตก็จะมี map ให้เราเดินชมไปเรื่อยๆก็สวยดีนะคะ ของจริงอาจจะไม่สวยแต่ว่าถ่ายรูปออกมาแล้วสีสดมาก โอเคเราเดินไปเรื่อยจะทะลุมาถึง Flinders Street นะคะถนนฟลินเดอร์ด้านหน้าเนี่ยอันนี้เป็น Ian Potter Centre นะคะเป็นส่วนหนึ่งของพิพิธภัณฑ์ ทางศิลปะของรัฐวิกตอเรียนะคะอันนี้ตรงซีเขาจะแสดงเกี่ยวกับศิลปะร่วมสมัยเราเดินมาเรื่อยๆขวามือที่เป็นกำแพงอันนี้คือเซนต์พอลนะคะวิหารเซนต์พอลซึ่งเดี๋ยวถ้าย้ายเห็นชัดจะไปถ่ายรูปมาจากอีกฝั่ง จากบนวิหารเซนต์พอลเนี่ยเราจะมองเห็นFlinders Street Station เพราะตรงนี้เป็นสี่แยกคนชอบมาถ่ายรูปมากค่ะทั้งสองฝั่งอ่ะนี่แนทก็ข้ามมาอีกฝั่งแล้วนะคะแล้วก็ถ่ายรูปกลับไปอันนี้ก็คือเซนต์พอล Cathedral วิหารเนี่ยเปิดให้เข้าชมนะคะข้างในสวยนะคะแต่ต้องถ้ามาก็หลีกเลี่ยงช่วงประมาณ เที่ยงถึงบ่ายสองนะคะเพราะว่าเขาจะปิดวิหารนะคะทำพิธีมิสซานะคะ ส่วนที่เห็นที่ต้นคริสต์มาสอันนั้นเป็น Federation Square นะคะสำหรับจัดนิทรรศการข้ามกลับมาอีกทีแล้วก็ข้ามถนนไป ถ่ายรูปดูถ่ายวิดีโอคนข้ามถนน จาก Flinders Street เราข้ามสะพานว่า Flinders Street นี่อยู่ติดกับแม่น้ำยาร่านะคะแล้วก็จากแนทก็จะข้ามสะพานไปอีกฝั่งอันนี้ชื่อว่าสะพาน Princess Bridge นะคะที่ลงสะพานมาแล้วก็ถ่ายย้อนขึ้นไป แม่น้ำยาร่า นะคะแม่น้ำสายสำคัญของรัฐวิกตอเรียนะคะ เห็นเป็นโค้งๆทางด้านซ้ายมือนั้นเขากำลัง Merry Christmas นะคะตอนนี้กำลังคริสต์มาสเป็นคริสต์มาสที่ร้อนนะคะเหงื่อแตกเลยนะคะไม่เหมือนทางยุโรปเพราะว่าฤดูกาลที่นี่ก็จะสลับกัน ริมแม่น้ำก็จะมี บาร์ร้านอาหารนะคะนั่งจิบอะไรเย็นๆได้เดินต่อมาเรื่อยๆเนี่ยที่เห็นเป็นต้นไม้ผูกผ้าเนี่ยนะคะตอนนี้ NGV หรือ museum ทางศิลปะของรัฐวิกตอเรียกำลังจะมีนิทรรศการนะคะของยาโยอิ คุซาม่านะคะเป็นศิลปินชาว ญี่ปุ่นนะคะที่ สร้างสรรค์ศิลปะลายจุดนะคะ ในเมืองตอนนี้ก็เลยเป็นจุดเต็มไปหมดเลยค่ะ แต่ว่าเขาจะเปิดแสดงรู้สึกจะวันที่ 15 ธันวาคมนะคะ เดี๋ยวก็ตั้งใจว่าจะไปดูเหมือนกัน อันนี้ต้องเสียตังค์แม้จะมีงานนิทรรศการ ที่แบบเสียเงินเนี่ยเราก็สามารถเดินชมในส่วนที่ฟรีได้นะคะ ก็เข้าไปชมกันค่ะ ดีมากดีงาม
ตอนนี้เราก็มาถึง Shrine of Remembrance นะคะ หรือถ้าแปลเป็นไทยก็ อนุสาวรีย์ทหารผ่านศึกนั่นเองนะคะ ซึ่งก็สร้างเป็นอนุสรณ์สถานแก่ ชาวออสเตรเลียที่ได้ เสียสละนะคะ ทั้ง ทหารและพลเรือนนะคะ ทางด้านขวามือนะคะ อันนี้เป็น ขวามืออันนี้จะเป็น Flame Eternal Flame นะคะ ซึ่งจะ อยู่นี่นะคะ เดี๋ยวพาไปดูใกล้ๆ Eternal Flame นี่ก็จะจุดไว้ตลอดเลยค่ะ ประเทศนี้มันรวยแก๊สค่ะ จุดได้ตลอดปี เป็นประเทศที่ร่ำรวยทรัพยากรค่ะ โอเคนะคะ ถ้าเกิดว่า เพื่อนๆแวะผ่านมาเมลเบิร์นก็อย่าลืมแวะมา Shrine of Remembrance ทางด้านล่างของอนุสาวรีย์เนี่ยจะเป็นพิพิธภัณฑ์นะคะ ซึ่งเข้าชมฟรี แล้วก็จะมี ประวัติเกี่ยวกับ สงครามโลกทั้งครั้งที่ 1 และครั้งที่ 2 ก็เข้าชมฟรีค่ะ
อันนี้เป็น สวนดอกไม้นะคะ แปลงเล็กๆมีคำขวัญนะ Saving Lives ด้านหลังของเนินเนี่ยจะเป็น Botanical Garden หรือสวนพฤกษศาสตร์นะคะ กว้างใหญ่มากค่ะ ช่วงหน้าร้อน แล้วก็หน้าฤดูใบไม้ผลิก็ดอกไม้สวยงาม กลับมาที่ทางแถบ South Bank อีกทีนะคะ ตรงนี้จะเต็มไปด้วยทางขวามือเนี่ยจะมีร้านอาหารเยอะมากเลยนะคะ หลังจากเดินเที่ยวมาจนหมดแรงแล้วนะคะ ก็มาหาอะไรกินมื้อเย็นที่นี่นะคะ หรือว่าเดินเล่นเลียบแม่น้ำยาร่านะคะ ก็ได้ เดินไปเรื่อยๆเนี่ยจะถึงคราวคาสิโนนะคะ เผื่อใครอยากเข้าไปเสี่ยงโชคนะคะ แต่ว่าแนทไม่ค่อยมีโชคด้านนี้ก็เลยดูจากด้านนอกเฉยๆ ที่ คราวคาสิโนเนี่ยมีจุดเด็ดก็คือมีการจุดไฟนะคะ เป็นการแสดงโชว์นะคะเริ่มถ้าหน้าร้อนเนี่ยเริ่มช้าหน่อยนะคะ เริ่ม 2 ทุ่มนะคะ นี่ขนาดไปนี่คือหน้าร้อนที่2 ทุ่มยังไม่มืดเลยนะ แล้วก็เขาก็จะจุดทุกๆชั่วโมงไปจนถึงเที่ยงคืน แต่ถ้าหน้าหนาวคือกลางปีนะคะ ตั้งแต่พฤษภาถึงตุลาเนี่ย อันนี้จะเริ่มจุดตั้งแต่ทุ่มหนึ่งเพราะว่าช่วงนั้นจะมืดเร็วนะคะ ก็มาดูหลังจากทานอาหารเย็นแล้วก็มาเดินย่อยดูกันได้ ก็ดีครับ ถ้าไปยืนใกล้ๆไอ้แท่นไฟแล้วนะแบบรู้สึกเลยเวลามันพุ่งขึ้นมาเนี่ย เวลา flare มันพุ่งขึ้นมาเนี่ย ร้อนเผาร้อนแบบร้อนหน้าเลยค่ะ ก็เป็นอะไรที่ตื่นเต้นดี โอเคค่ะ ก็ การพาเที่ยวเมลเบิร์นใน1วันแบบไม่เสียเงินของแนทก็ จบลงเพียงเท่านี้นะคะ ยังมีส่วนอื่นๆที่อยู่นอกเหนือจากนี้ แต่นั้นต้องเสียตังค์แล้วนะ คือเสียตังค์ในเรื่องของค่าเดินทาง หรืออาจจะเสียค่าเข้าชมสถานที่นะคะ ก็ถ้า เพื่อนๆ แวะมามีโอกาสนะคะ แวะมาเที่ยวกันเป็นเมืองที่น่าเที่ยวเป็นเมืองของศิลปะ นะคะ การแสดง สุดท้ายนี้อย่าลืมนะคะ กด subscribe กดติดตาม กดไลค์ กดแชร์นะคะ แล้วเอาไว้เราไปเที่ยวกันใหม่นะคะ ใน Nat in Aus ค่ะ